คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาสามสิบนะครับผมนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับก็ขอไล่เบรไปเลยนะครับโอ้โห ก็จะขอไล่เบรจากละสิบรอบนะวัยรุ่นนะโอ้โหมาเป็นไงเป็นไงมาถึงก็มีโบนัสลงเลยนะครับผมเอาโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ มาพันถึงโตนก่อนโจ๊ะก็ไปสวยงามครับ ก็เล่นเป็นเวลาหกโมงห้าสิบนะครับนะวัยรุ่นนะเอาเรื่องเป็นไง โอ้โหหลบไปได้ไงวะเนี่ย โจ๊ะโอ้โหบักปอบมึงเอ้ย อ่ะโอเคโดนโดนโจ๊ะก็ไปสวยงามครับผม อ่ะโอเคนะครับดอกนี้ big win ไปเลยทีเดียวนะครับผมนะเอาเรื่องนะครับผมวัยรุ่น โจ๊ะโอ้โห เกินไปวะนะ โดนโดนโจ๊ะโอ้โหหัวจะปวดนะฮะ อ่ะโอเคโอ้โหเป็นไงหลบเก่งจริงๆเลยนะครับนะวัยรุ่นนะ โอ้โหหัวจะปวดนะครับก็ทุนสามสิบนะครับวันนี้เนาะ โดนเรียบร้อยนะครับดอกนี้ big win อีกแล้วนะฮะเออรู้เรื่อง ก็ถือว่าเปิดหัวไม้แบบสวยๆเลยนะครับคลิปนี้นะ ไม้แรกนะครับทุกคนโบนัสมาเลยนะครับโอ้โหดาบคู่ก็มาว่ะ อ่ะเต็มการาบิลนะครับผม โอเคโดนโดนโดนโอ้โหหลบไปได้ไงวะเนี่ย ถือว่าหลบไปเยอะมากนะครับผมทุกคนโอ้โห อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ จัดแบบโจ๊ะพรึมๆไปเลยแล้วกันนะฮะวัยรุ่นอ่ะสวยงามครับ อ่ะไปดูกันต่อนะฮะ ขอที่สวยนะครับผมเอาสวยครับสวยครับอะไรต่อโอ้โหโอ้โหมา free spin อันแน่ไม่มานะครับสำหรับ free spin นะครับผม ก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม พี จี นะครับก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเออ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับวัยรุ่น แล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า พี จี นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะจัดไปครับผม อ่ะขอสวยๆหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ เออแต่โบนัสมาแล้วนะครับทุกคน อ่ะสวยครับสวยครับเป็นไงโอ้ยมาว่ะ หวานเจี๊ยบไปเลยครับผม อ่ะโอเคนะครับเต็มคาราบิลเต็มกราฟนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมไปกันต่อนะครับอีกสิบรอบนะครับเบ็ดเจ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 ็ดจุดห้านะฮะ เกือบเป็นเจ็ดไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะโอ้โหลิ้นพันมั่วหมดแล้วนะครับจังหวะนี้อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคสวยๆหน่อยวับโอ้วับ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 โอ้โห ลิ้นมั่วมาแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> น้ำตาจะไหลเออ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ ก็ถือว่า มันมาสวยๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าโบนัสกดทีเดียวเองนะครับโบนัสมาเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะดูดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเริ่มจะดูดนะครับจังหวะนี้อะไรกับเนี่ยเออ ขอสวยๆรถช่องสามมาว่ะอะไรต่ออะไรต่อโอ้โห ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้อีกรอบนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะแปดสิบเอ็ดนะฮะ ก็โอเคนะครับผมก็สามสิบดันมาถึงสามร้อยนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่นเนาะเออ ก็เล่นตามสเต็ปนะครับพอได้นะครับผมวัยรุ่นนะเออ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกกลูหวานเจี๊ยบเออ